ลุงครับถังแก๊ส
ไม่เอาไม่เอา
อันนี้ได้ไหม
เอาได้อันนี้อันได้
อันนี้เอาอันนี้เอาถังนี้ต้องเอาไหมฮะลุง
เอาไม่ทันใจเลย
ต้องให้ลุงจัดการนะ
เออ
วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมจะไปเป็นลูกมือของคุณลุงดอกรักนะครับกับคุณลุงก๋วยเตี๋ยวมือเดียวครับผม
เอาละครับได้เวลาที่ลุงดอกรักเข็นรถคู่ใจไปขายก๋วยเตี๋ยวครับแหมแค่ได้ยินสัญญาณเป่าแตรก็เป็นที่รู้กันว่าก๋วยเตี๋ยวลุงดอกรักมาแล้วครับวันนี้ไทยทึ่งจึงให้นายนาวมาเป็นผู้ช่วยซึ่งแค่ทางออกจากบ้านนี่ก็สุดหินแล้วล่ะครับแคบก็แคบครับแถมยังชันอีกต่างหากแต่ลุงก็เข็นได้อย่างคล่องแคล่วแถมยังหยิบจับทำอะไรได้อย่างทะมัดทะแมงครับทั้งที่มีมือเพียงข้างเดียวครับจนหลายๆคนให้ฉายาแกว่าก๋วยเตี๋ยวมือเดียว ลุงดอกรักหรือนายดำรงฤทธิ์มีเหมือนนะครับอายุ 71 ปีพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวมือเดียวครับเจ้าดังของเกาะเกร็ดใครๆก็ต้องยกนิ้วให้ในความขยันแม้ร่างกายจะด้อยกว่าคนอื่นแต่ความขยันนี่ไม่เป็นรองใครครับไม่ท้อไม่งอมืองอเท้าหรือน้อยใจในความพิการกลับลุกขึ้นสู้เข็นรถก๋วยเตี๋ยวขายรอบเกาะมานานกว่า 30 ปีโดยมีคุณป้าเจริญพรเป็นคู่ทุกข์คู่ยากเป็นอีกมือหนึ่งช่วยกันทำมาหากินครับ
ปกติคุณลุงเป็นคนถนัดข้างไหนครับ
ขวา
ข้างขวานะแต่ว่าพอมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นรถเข็นแบบนี้ต้องทำ
อืม ต้องทำมือซ้าย
มือซ้ายอย่างเดียวเลยใช้เวลานานไหมในการฝึกลวกก๋วยเตี๋ยวมือซ้าย
2 ปีฝ่ามั้ง
2 ปีกว่าเลยนะ
ลุงดอกรักครับล้มป่วยด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบครับจนเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกทำให้มือและเท้าข้างขวาอ่อนแรงครับยกไม่ได้มานานถึง 5 ปีแต่หลังจากอาการดีขึ้นก็ไม่ยอมอยู่เฉยซึ่งจากเดิมครับเป็นคนถนัดมือขวานะครับก็เลยต้องมาฝึกและก็พยายามช่วยตัวเองด้วยมือและแขนข้างซ้ายเพียงข้างเดียวและก็ฝึกลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวด้วยมือข้างซ้ายจนชำนาญจนเริ่มกลับมาขายก๋วยเตี๋ยวอีกครั้งถึงแม้จะลำบากแค่ไหนแต่ใจนี่สู้จริงๆ
เวลาป้าไปช่วยเขาเนี่ยเหมือนป้าก็แบบเกะกะไปด้วยอะคือทำไม่เหมือนเขาเขาเคยทำมือเดียวแล้วเขาก็เลยทำมือเดียวมาตลอดโดยที่ว่าทำทุกอย่างได้หมดพอเราไปทำมันก็กลายเป็นเกะกะแกก็หงุดหงิดอยากให้คุณลุงดูแลสุขภาพตัวเอง คือค้าขายงี้ก็คือกลัวเขาจะเป็นนู่นเป็นนี่รักนะ เราจะอยู่ด้วยกันไปตลอดไม่ทิ้งกัน
ผมเอาบะหมี่ทุกอย่าง ลวกผักหน่อย นี่ฮะดูความคล่องแคล่วนี่ ปรุงหน่อย เรียบร้อย เติมน้ำหน่อย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วฮะ เข้มข้นเข้มข้นอร่อยอ่ะ
สำหรับก๋วยเตี๋ยวของลุงดอกรักครับเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกครับสูตรเด็ดจะอยู่ที่น้ำซุปที่หอมหอมครับเพราะผสมเครื่องเทศหลายชนิดพร้อมกับหมูหมักที่นุ่มอร่อยรสชาติแบบไม่ต้องปรุงเพิ่ม
รู้สึกทึ่งค่ะ แล้วก็ตกใจใน ว่าโอ้คุณลุงมีมือเดียวยังขยันขนาดนี้ รสชาติก๋วยเตี๋ยวอร่อยค่ะ อยากให้มาลองชิมนะคะ
ดีเลยครับไม่ต้องปรุงเลยครับซึ่งในความสามารถของลุงดีครับ <laughs> ว่าสามารถใช้มือเดียวในการลวกก๋วยเตี๋ยวได้ผมวัยรุ่นยังทำไม่ค่อยได้เหมือนลุงเลย
ทุกคนคิดว่ามาเกาะเกร็ดต้องได้ทานก๋วยเตี๋ยวลุงดอกรักแล้วอย่างหนึ่งแกสู้ชีวิตนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะถ้ามาถึงเกาะเกร็ด
รายการไทยทึ่งก็ขอเชิญชวนให้คุณผู้ชมไปอุดหนุนกันเยอะๆและก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณลุงดอกรักและคุณป้าเจริญพรขายดีขายดีมีสุขภาพแข็งแรงที่สำคัญผมเชื่อว่าเรื่องราวของคุณลุงดอกรักก๋วยเตี๋ยวมือเดียวเจ้านี้น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนที่กำลังท้อให้ลุกขึ้นสู้กับทุกปัญหาสามารถแก้ไขให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ